เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ เงินดิจิตอล 10,000 บาทที่มีกำหนดที่แรกเนี่ยจะเข้า 20 กันยานี้ แต่ตอนนี้เลื่อนเป็นวันที่ 25 กันยาแล้วนะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้นะคะ หรือว่าจะแชร์บอกต่อเพื่อนๆไว้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ สรุปแล้วนะคะ เขาจะทำการจ่ายนะคะ เงินดิจิตอล 10,000 เนี่ยในวันที่ 25 หรือ 26 นี้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มแรกเนี่ยเขาจะจ่ายก่อน กลุ่มแรกจะมีอะไรนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าที่เราเรียกว่าบัตรคนจนนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะรวมไปถึงผู้พิการที่มีบัตรพิการนะคะ อย่างแม่นุชเองอะ่ะมีบัตรพิการก็น่าจะได้ พี่นุชแนะนำนะคะ ให้ผูกบัญชีธนาคารเนี่ยกับเลขบัตรประชาชนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ แนะนำให้ไปผูกกับบัตรประชาชนที่ธนาคารนะคะ ส่วนเงิน 10,000 บาทเนี่ยจะได้รับเป็นเงินสดนะคะ ในการโอนครั้งนี้เราสามารถใช้ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าว ทีวี ตู้เย็น อาหารข้าวสารไข่นะคะ รวมไปถึงแมกนัมพัทของพี่นุชเนี่ยก็สามารถโอนมาซื้อเงิน โอนมาซื้อของกันได้ สิ่งที่ต้องทำนะคะ แนะนำให้คนที่มีบัญชีธนาคารนะคะ ไปผูกพร้อมเพย์ให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน เงินก็จะโอนเข้าผ่านพร้อมเพย์ค่ะ แต่ถ้าใครที่มีบัตรผู้พิการนะคะ เงินเราเคยได้ทางไหนนะคะ มันก็จะเข้าทางนั้นค่ะ แต่ถ้าในอนาคตนะคะ เราผูกไว้มันก็จะดีสำหรับตัวเรา อันนี้นะคะ ถ้าเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอีกนะ แต่ถ้าคนที่เคยรับเงินสดนะคะ และยังไม่มีบัญชีเนี่ยทางรัฐเขายังไม่ได้แจ้งมานะคะ ว่าจะทำยังไง ยังไงก็รอฟังเขาอีกทีหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่2นะคะ ยังไม่มีวันกำหนดเลยค่ะ ว่าจะได้รับเงินตอนไหน อาจจะเป็นปลายปีหรือต้นปีไปเลย อันนี้เราก็แค่รอ แต่สิ่งที่กลุ่มที่2นี้นะคะ จะต้องทำนั่นก็คือการลงทะเบียนค่ะสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่าโทรศัพท์ที่เราถ่ายได้เนี่ย ให้ลงทะเบียนนะคะ ภายในวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยรีบลงทะเบียนไว้ แต่ถ้าใครนะคะไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะผู้สูงอายุหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถไปลงทะเบียนที่ธนาคารนะคะ มีธนาคารออมสินนะคะธอสแล้วก็ธกสนะคะ3ธนาคารนี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ไปลงทะเบียนกันตั้งแต่วันที่ 16 กันยาถึง 15 ตุลา ดังนั้นนะคะ กลุ่มที่2นะคะ ลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ร้องเพลงรอไปก่อนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะที่ตามธนาคารที่แจ้งไว้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงรอทางรัฐเนี่ยเขาออกมาบอกนโยบายกันอีกทีนึงนะคะ ฉะนั้นนะคะพี่นุชสรุปเลยนะ กลุ่มแรกผูกบัญชีให้เรียบร้อย ส่วนกลุ่มที่2นะคะ ก็แค่ลงทะเบียนแล้วก็รอค่ะ เพราะว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะได้วันไหน